สวัสดีครับลุงชมกำลังจะไปไหนครับน่าลุงจะไปดูแปลงข้าวโพดรู้สึกว่าโตช้าไม่รู้เป็นเพราะดินมีปัญหาหรือเปล่า ครับถ้าดินมีปัญหาพืชก็จะเจริญเติบโตไม่ดีปัญหาหลักของดินมี4ประเภทนะครับคือดินเปรี้ยวหรือดินกรดดินเค็มดินทรายและดินตื้นครับ ดินเปรี้ยวมีสาเหตุมาจากหินและแร่หรือการจัดการดินที่ทำให้เกิดกรดทำให้การละลายของธาตุอาหารบางธาตุออกมามากหรือน้อยเกินไปครับดินจึงขาดธาตุอาหารและจุลินทรีย์บางชนิดมีการเจริญเติบโตลดลง การแก้ปัญหาดินเปรี้ยวคือใส่ปูนเช่นปูนมานปูนขาวควบคู่กับการใส่ปุ๋ยเพื่อเพิ่มธาตุอาหารให้กับพืชครับ แล้วดินเค็มล่ะดินเค็มมีเกลือที่ละลายน้ำในปริมาณสูงทำให้พืชไม่สามารถดูดน้ำไปใช้ได้และอาจมีธาตุบางชนิดที่เป็นพิษกับพืชปัญหาดินเค็มแก้ได้โดยใช้น้ำชะล้างเกลือส่วนเกินออกไปจากดินเพื่อลดความเข้มข้นให้เจือจางทำให้รากพืชดูดน้ำและธาตุอาหารได้ง่ายขึ้นและคลุมดินด้วยแกลบฟางเพื่อลดการระเหยของน้ำที่จะพาเกลือขึ้นมาสะสมที่ผิวดินหลังจากแก้ปัญหาดินแล้วควรใช้นิวทริแพลนท์ซอยพลัสและแอปซ่า80เพื่อช่วยเพิ่มจำนวนและกิจกรรมของจุลินทรีย์ทำให้ดินดีขึ้นด้วยครับ ส่วนดินทรายเป็นดินที่ดูดซึมน้ำได้น้อยดินจึงไม่อุ้มน้ำเกิดการชะล้างพังทลายได้ง่ายทำให้มีธาตุอาหารน้อย และปัญหาดินตื้นเป็นดินที่มีลูกรังเศษหินปะปนทำให้มีเนื้อดินและธาตุอาหารน้อยดินชั้นล่างแน่นทึบทำให้รากไม่เจริญเติบโตเราควรปรับปรุงดินด้วยการใส่ปุ๋ยคอกหรือปุ๋ยหมักให้ดินมีอินทรีย์วัตถุเพิ่มมากขึ้นจากนั้นใช้นิวทริแพลนท์ซอยพลัสและแอปซ่า80ช่วยให้ดินอุ้มน้ำและเพิ่มจำนวนประชากรของจุลินทรีย์เพื่อให้มีธาตุอาหารมากขึ้นครับ โอ้อย่างนี้นี่เองครับเราควรปรับปรุงดินด้วยนิวทริแพลนท์ซอยพลัสและแอปซ่า80เพื่อให้ดินดีผลผลิตก็จะสูงและมีคุณภาพยังไงล่ะครับ ดินดีเพิ่มผลผลิตเกษตรกรยิ้มได้ <laughs> ผลิตภัณฑ์เพื่อการเกษตรบริษัทแอมเวย์ประเทศไทยจำกัด ทำอะไรอยู่ครับลุงชม ดูดินในสวนน่ะมันร่วนซุยขึ้นแถมมีไส้เดือนอยู่เต็มเลยนะดีเลยลุงชมแสดงว่าระบบนิเวศในดินของลุงดีขึ้นนะครับเอ๊ะระบบนิเวศในดินคืออะไรอ่ะดร.ซอยระบบนิเวศในดินประกอบไปด้วยสิ่งมีชีวิตต่างๆมี2กลุ่มคือพืชและสัตว์ครับซึ่งสัตว์ในดินมีทั้งขนาดเล็กและขนาดใหญ่ที่มองเห็นได้ด้วยตาเปล่าได้แก่พวกไส้เดือนและแมลงต่างๆที่ช่วยปรับปรุงโครงสร้างดินให้ร่วนซุยและที่ต้องมองผ่านกล้องจุลทรรศน์เรียกว่าจุลินทรีย์ดินยังไงล่ะครับเช่นแบคทีเรียราแอคติโนไมซีตและโปรโตซัวครับ แล้วจุลินทรีย์ในดินมีประโยชน์ยังไงล่ะ หน้าที่ของจุลินทรีย์ในดินก็คือ ย่อยสลายสารอินทรีย์ที่ได้จากซากพืชซากสัตว์ และมูลสัตว์ทำให้เกิดเป็นฮิวมัส ซึ่งช่วยให้สมบัติต่างๆของดินนั้นดีขึ้น ย่อยสลายธาตุอาหารในดินที่พืชใช้ประโยชน์ไม่ได้ ให้เป็นรูปที่ใช้ประโยชน์ได้ ตรึงไนโตรเจนจากอากาศมาให้พืชใช้ประโยชน์ ย่อยทำลายสารพิษต่างๆในดิน สร้างเส้นใย สารเมือก หรือสารเหนียวมายึดเกาะอนุภาคดินทำให้โครงสร้างของดินดีขึ้น ความหลากหลายทางชีวภาพของจุลินทรีย์ดินทำให้เกิดสังคมของจุลินทรีย์ที่เหมาะสม ช่วยลดการเติบโตของเชื้อที่เป็นสาเหตุของโรคพืชยังไงล่ะครับ เห็นไหมล่ะลุง ว่าจุลินทรีย์ในดินนั้นมีประโยชน์ต่อพืชมากเลยล่ะครับ เอ๊ะแล้วถ้าสิ่งมีชีวิตในดินน้อยลงล่ะ จะทำยังไงดีอ่ะ กลุ้มใจจัง สิ่งมีชีวิตในดินลดน้อยลงจากการที่เราใช้สารเคมีป้องกันกำจัดศัตรูพืชต่างๆ เราสามารถฟื้นฟูได้ครับ โดยหลังจากการเก็บเกี่ยวควรไถกลบเศษซากพืชคืนสู่ดิน หรือปลูกพืชตระกูลถั่วก็ได้นะ ใส่ปุ๋ยคอกให้กับดิน แล้วที่สำคัญใช้นิวทริแพลนท์ซอยพลัสร่วมกับแอปซ่า 80 เพื่อช่วยกระตุ้นการทำงานและเพิ่มประชากรจุลินทรีย์ทำให้สิ่งมีชีวิตในดินมีมากขึ้นยังไงล่ะครับลุง โอ้โหดินดีเพิ่มผลผลิตเกษตรกรยิ้มได้ <laughs> ผลิตภัณฑ์เพื่อการเกษตร บริษัทแอมเวย์ประเทศไทยจำกัด ผลผลิตดีไหมครับลุงชม ไม่ค่อยดีเลยอะมีอาการก้นผลเน่าเยอะ สงสัยพืชจะได้รับธาตุอาหารรองและเสริมจากดินไม่เพียงพอนะครับ นอกจากพืชต้องการธาตุอาหารหลักแล้ว พืชยังต้องการธาตุอาหารรองอีก 3 ธาตุ ถ้าพืชขาดธาตุแคลเซียม จะมีอาการใบอ่อนหงิก หรือขอบใบไหม้ตายอดไม่เจริญเติบโต และผลแตกหรือก้นผลเน่า ส่วนอาการขาดธาตุแมกนีเซียม ใบแก่จะเหลืองและร่วงหล่นเร็ว และถ้าอาการขาดธาตุกำมะถัน ใบทั้งบนและล่างจะมีสีเหลืองซีด ยอดของผลจะชะงักการเจริญเติบโตครับ นอกจากนี้ยังมีธาตุอาหารเสริมอีก 8 ธาตุ พืชที่ขาดธาตุอาหารเสริมส่วนใหญ่ ใบอ่อนจะสีซีดหรือเหลือง การเจริญเติบโตช้า และมีผลผลิตน้อย เช่น พืชที่ขาดธาตุโบรอน มักพบอาการผิดปกติที่ยอดและใบอ่อนจะบิดงอ และใบตกกระ ผลเล็กและแข็งผิดปกติ มีเปลือกหนาและลูกจะบิดเบี้ยวครับ แนะนำลุงทีสิว่าจะดูแลและป้องกันยังไงล่ะ ทางที่ดีควรฉีดพ่นนิวทริแพลนท์ AG ป้องกันไว้ก่อนมีอาการครับ เพราะมีทั้งธาตุอาหารรองและธาตุอาหารเสริม ช่วยในการสังเคราะห์แสงของพืช เสริมการเจริญเติบโตและออกดอกออกผล และยังช่วยป้องกันดอกและผลร่วงได้ด้วยครับ และนอกจากนี้ยังมีนิวทริแพลนท์แคลเซียมโบรอน มีทั้งธาตุแคลเซียมและโบรอน ช่วยการติดผลเมล็ด และฝักของพืชแต่ละชนิดให้ดีขึ้น ผลรูปทรงดีไม่บิดเบี้ยว นิวทริแพลนท์เข้าตอบโจทย์ธาตุอาหารได้ครบเลยนะเนี่ยดร.ซอย เพิ่มคุณภาพ เพิ่มผลผลิตเกษตรกรยิ้มได้ ผลิตภัณฑ์เพื่อการเกษตร บริษัทแอมเวย์ประเทศไทยจำกัด สวัสดีครับลุงชม พืชผลลุงเจริญเติบโตดีให้ผลผลิตมากเลยนะครับ ตอนเนี้ยเป็นช่วงเก็บเกี่ยวพืชผลกำลังออกดีเลย นี่ถ้าไม่ได้ดินดีนะลุงคงจะแย่ ดินเนี่ยสำคัญต่อพืชผักผลไม้มากเลยนะดร.ซอย ใช่ครับ ดินเป็นแหล่งธาตุอาหารที่สำคัญของพืช เพราะฉะนั้นลุงชมควรทำความรู้จักกับดินให้มากขึ้นนะ ดินนั้นมีองค์ประกอบสำคัญอยู่ 4 ส่วนด้วยกันนะครับ ก็คือ 1. อนินทรีย์วัตถุมีมากที่สุดในดิน และเป็นแหล่งธาตุอาหารของพืช ได้มาจากการผุพังสลายของหินและแร่ จึงแข็งแรงพอที่จะยึดรากไว้อย่างมั่นคง 2. อินทรีย์วัตถุได้มาจากการผุพังสลายของซากพืชและซากสัตว์ จนมีอนุภาคเล็กเรียกว่าฮิวมัสทำให้ดินโปร่งร่วนซุย และเป็นอาหารของจุลินทรีย์ด้วย 3. น้ำช่วยละลายธาตุอาหารในดิน ให้รากพืชดูดไปใช้ประโยชน์ได้ และ 4. อากาศให้ออกซิเจนแก่รากพืชเพื่อใช้ในการหายใจนั่นเองครับ และสัดส่วนขององค์ประกอบดินที่เหมาะสมต่อการเจริญเติบโตของพืช ในดิน100 ส่วนก็แบ่งออกเป็น สารอนินทรีย์วัตถุ 45% สารอินทรีย์วัตถุ 5% น้ำและอากาศอย่างละ 25% นะครับ แล้วดินมีความสำคัญกับพืชยังไงล่ะ ดินมีหน้าที่สำคัญหลายอย่างเลยล่ะครับลุงชม ให้รากพืชได้ยึดเกาะ ต้านทานลม และป้องกันต้นล้ม เป็นแหล่งให้ธาตุอาหารที่จำเป็น เก็บกักน้ำหรือความชื้นในดิน ให้รากพืชดึงดูดเพื่อนำไปหล่อเลี้ยงลำต้น ดินมีอากาศที่รากพืชใช้เพื่อหายใจ ดินที่มีการถ่ายเทอากาศดี รากพืชจะดูดน้ำและธาตุอาหารได้มากครับ อย่าลืมนะครับลุงชม ถ้าดินดีพืชก็เจริญเติบโตแข็งแรงและให้ผลผลิตสูง เราจึงควรดูแลดินด้วยการเพิ่มอินทรีย์วัตถุ และใช้ผลิตภัณฑ์แอปซ่า 80 และนิวทริแพลนท์ซอยพลัสเพื่อช่วยให้ดินอุดมสมบูรณ์กันนะครับ ดินดีเพิ่มผลผลิตเกษตรกรยิ้มได้ <laughs> ผลิตภัณฑ์เพื่อการเกษตร บริษัทแอมเวย์ประเทศไทยจำกัด ทำไมน่าเครียดจังอะครับลุงชมเป็นอะไรหรือเปล่าเนี่ย ลุงกำลังหาข้อมูลธาตุอาหารพืชอะอยากรู้ว่ามันคืออะไร ครับธาตุอาหารพืชมีความสำคัญต่อการเจริญเติบโตของพืชมากเลยนะครับ นอกเหนือจากก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ออกซิเจนและน้ำก็ยังมีธาตุอาหารพืชอีก 14 ธาตุ ธาตุอาหารพืชแบ่งออกเป็น 3 กลุ่มคือธาตุอาหารหลักได้แก่ไนโตรเจน ฟอสฟอรัส และโพแทสเซียมธาตุอาหารรองได้แก่แคลเซียม แมกนีเซียม และกำมะถันธาตุอาหารเสริมมี 8 ธาตุ เช่น สังกะสี และโบรอน ว่าแต่แล้วทำไมธาตุอาหารในดินมันถึงหายไปล่ะ สาเหตุคือ 1. พืชจะดูดธาตุอาหารไปสะสมในส่วนต่างๆ พอถึงเวลาเก็บเกี่ยวธาตุอาหารที่สะสมอยู่ก็จะถูกนำออกไปด้วยครับ 2. สูญเสียออกไปตามธรรมชาติ ซึ่งก็มีอยู่ 2 แบบนะครับ คือ 1. ธาตุอาหารที่ละลายได้บางส่วน ถูกน้ำฝนชะล้างออกไปจากดิน 2. ธาตุไนโตรเจนบางส่วนอาจสูญหายไปจากดินในรูปแบบของแก๊สครับ เช่นแอมโมเนีย ส่วนธาตุฟอสฟอรัสและโพแทสเซียม ส่วนมากจะถูกดินตรึงไว้ทำให้พืชดูดไปใช้งานได้น้อย ถ้าพืชขาดธาตุอาหารใดอย่างรุนแรง จะทำให้ผลผลิตลดลงไปมากเลยครับ แต่ลุงสามารถให้ปุ๋ยทางใบได้ด้วยนะครับ เพื่อช่วยให้พืชนั้นสามารถดูดธาตุอาหารได้มากกว่า และเร็วกว่าทางราก ช่วยให้พืชฟื้นตัวจากอาการขาดธาตุอาหารได้รวดเร็วด้วยครับ เข้าใจละเอาแล้วลุงควรปรับปรุงบำรุงดินให้สม่ำเสมอด้วยใช่ไหมล่ะ ลุงจำได้ แหม ลุงชมเนี่ย ความจำดีจังเลยนะครับ <laughs> เพิ่มคุณภาพ เพิ่มผลผลิตเกษตรกรยิ้มได้ ผลิตภัณฑ์เพื่อการเกษตร บริษัทแอมเวย์ประเทศไทยจำกัด สวัสดีครับ ผมดรซอย วันนี้จะมาแนะนำการสาธิตสารเสริมประสิทธิภาพแอปซ่า 80 ที่จะช่วยตอบโจทย์เกษตรกรให้ใช้ผลิตภัณฑ์ได้อย่างเต็มประสิทธิภาพครับ การสาธิต การซึมซับน้ำและการอุ้มน้ำ อุปกรณ์ที่ใช้ น้ำตาลก้อน 4 ก้อน สีผสมอาหาร หลอดหยด น้ำเปล่า สารเสริมประสิทธิภาพแอปซ่า 80 บีกเกอร์ 2 ใบครับ มาเริ่มสาธิตกันเลยครับ ตวงน้ำเปล่า 80 ซีซี ลงในบีกเกอร์ทั้ง 2 ใบ และหยดสีผสมอาหารลงในน้ำเปล่าทั้ง 2 บีกเกอร์ หยดแอปซ่า 80 20 หยดลงในบีกเกอร์ใบที่ 2 ใช้ช้อนคนให้เข้ากัน วางน้ำตาลซ้อนกัน2ก้อนเป็น1ชุดทำ2ชุดและวางเรียงแถวแบบนี้ครับน้ำตาลแต่ละก้อนจะมีด้านที่ผิวเรียบ1ด้านให้หันด้านที่ผิวเรียบของก้อนบนไว้ด้านบนและด้านที่ผิวเรียบของน้ำตาลอีกก้อนไว้ด้านล่างครับหยดน้ำเปล่าที่ผสมสีผสมอาหารและแอปซ่า80 25 หยดลงบนน้ำตาลก้อนบนของชุดที่2และหยดน้ำเปล่าที่ผสมเฉพาะสีผสมอาหาร 20 หยดลงบนน้ำตาลก้อนบนของชุดที่ 1 สำหรับการทดลองนี้เนื่องจากหลอดหยดมีหลายขนาดจึงควรทดสอบเรื่องจำนวนหยดของน้ำที่จะใช้ก่อนครับเพื่อให้แน่ใจว่าปริมาณน้ำที่หยดลงบนก้อนน้ำตาลจะไม่เกินจุดอิ่มตัวของก้อนน้ำตาลที่ใช้ทดสอบครับ ผลการสาธิตน้ำตาลก้อนมีลักษณะคล้ายก้อนดินตรงที่ภายในก้อนมีช่องขนาดเล็กและขนาดใหญ่กระจายอยู่ทั่วไปแต่ก็ต่างกันที่น้ำตาลจะละลายน้ำได้และเมื่อถูกน้ำจะละลายได้ค่อนข้างเร็ว มาดูผลของน้ำที่ผสมแอปซ่า80 กันครับแม้เราจะทดลองกับก้อนน้ำตาลซึ่งละลายน้ำง่ายแต่เมื่อผสมแอปซ่า80 ลงในน้ำก็ทำให้แรงตึงผิวของน้ำลดลงน้ำจึงแทรกเข้าไปในช่องขนาดเล็กและขนาดใหญ่อย่างทั่วถึงพื้นผิวของอนุภาคน้ำตาลในก้อนจึงดูดซับน้ำได้มากขึ้นก้อนน้ำตาลจึงอุ้มน้ำได้มากครับ ส่วนของน้ำเปล่าที่ไม่ได้ผสมแอปซ่า80 จะมีแรงตึงผิวสูงมากจึงไม่สามารถแทรกซึมเข้าไปในช่องขนาดเล็กหรือเข้าไปในช่องขนาดเล็กได้น้อยจึงมีแนวโน้มที่จะไหลผ่านช่องขนาดใหญ่ลงไปข้างล่างตามแรงโน้มถ่วงของโลกหากเป็นน้ำในดินน้ำก็จะไหลเลยเขตรากออกไปครับ การสาธิตนี้แสดงให้เห็นว่าการใช้น้ำที่ผสมแอปซ่า80 หยดลงบนน้ำตาลก้อนทำให้ความสามารถในการอุ้มน้ำของก้อนน้ำตาลสูงขึ้นลักษณะเช่นนี้ย่อมเกิดขึ้นในดินได้เช่นเดียวกันครับ สวัสดีครับ ผมดรซอย วันนี้จะมาแนะนำการสาธิตสารเสริมประสิทธิภาพแอปซ่า 80 ที่จะช่วยตอบโจทย์เกษตรกรให้ใช้ผลิตภัณฑ์ได้อย่างเต็มประสิทธิภาพครับ การสาธิตการช่วยกระจายตัวของสารที่เป็นผง อุปกรณ์ที่ใช้ แก้วน้ำใส2ใบ ช้อน2คัน น้ำเปล่า สารเสริมประสิทธิภาพแอปซ่า 80 แป้งฝุ่น เรามาเริ่มการสาธิตกันเลยครับ เติมน้ำ3/4ของแก้ว ในแก้วน้ำทั้งสองใบ แล้วหยดแอปซ่า 80 1 หยดลงในแก้วน้ำใบที่2ใช้ช้อนคนให้เข้ากัน จากนั้นเติมแป้งฝุ่นลงไปในแก้วน้ำทั้งสองใบ และใช้ช้อนคนให้เข้ากันอีกครั้งทั้งสองแก้วครับ เห็นไหมครับว่าแก้วใบที่หนึ่งซึ่งเป็นน้ำเปล่า แป้งจะกระจายตัวในน้ำไม่สม่ำเสมอ มีผงแป้งบางส่วนลอยบนผิวน้ำและตกตะกอนอย่างรวดเร็ว ทีนี้มาดูแก้วใบที่2ที่ผสมแอปซ่า 80 กันบ้างครับ เห็นได้ชัดเลยนะครับว่า แป้งฝุ่นกระจายตัวอย่างสม่ำเสมอ แขวนลอยอยู่ในน้ำบางส่วน และตกตะกอนช้า การสาธิตนี้แสดงให้เห็นว่าสารเสริมประสิทธิภาพแอปซ่า 80 ช่วยในการกระจายตัวของสารที่เป็นผงได้ดีครับ สวัสดีครับ ผมดรซอย วันนี้จะมาแนะนำการสาธิตสารเสริมประสิทธิภาพแอปซ่า 80 ที่จะช่วยตอบโจทย์เกษตรกรให้ใช้ผลิตภัณฑ์ได้อย่างเต็มประสิทธิภาพครับ การสาธิตการช่วยกระจายตัวของสารที่มีน้ำมันเป็นส่วนผสม อุปกรณ์ที่ใช้ แก้วน้ำใส2ใบ ช้อน2คัน น้ำเปล่า สารเสริมประสิทธิภาพแอปซ่า 80 น้ำมันเครื่องที่ยังไม่ใช้งาน เรามาเริ่มการสาธิตกันเลยครับ เริ่มจากเติมน้ำประมาณ 3/4 ของแก้ว ลงในแก้วน้ำทั้งสองใบ หยดแอปซ่า 80 15-20 หยด ลงในแก้วน้ำใบที่ 2 แล้วใช้ช้อนคนให้เข้ากัน จากนั้นเติมน้ำมันเครื่องลงในแก้วทั้งสองใบ แล้วใช้ช้อนคนให้เข้ากันในแต่ละแก้วครับ ผลที่ออกมาจะเห็นได้ว่าแก้วใบที่ 1 ที่ไม่ได้ผสมแอปซ่า 80 น้ำมันเครื่องจะไม่กระจายตัว และแยกชั้นระหว่างน้ำกับน้ำมันเครื่อง ในขณะที่แก้วใบที่ 2 ที่ผสมแอปซ่า 80 กลับเห็นได้ชัดว่าน้ำมันกระจายตัวเข้ากับน้ำได้ การสาธิตนี้แสดงให้เห็นว่าสารเสริมประสิทธิภาพแอปซ่า 80 ช่วยในการกระจายตัวของสารที่มีน้ำมันเป็นส่วนผสมครับ สวัสดีครับ ผมดร.ซอย วันนี้จะมาแนะนำการสาธิตสารเสริมประสิทธิภาพแอปซ่า 80 ที่จะช่วยตอบโจทย์เกษตรกรให้ใช้ผลิตภัณฑ์ได้อย่างเต็มประสิทธิภาพครับ การสาธิตการช่วยแพร่กระจายและแทรกซึมสารเคมีเข้าสู่พืช อุปกรณ์ที่ใช้ แก้วน้ำใส4ใบ น้ำเปล่า สีผสมอาหาร สารเสริมประสิทธิภาพแอปซ่า 80 กรวยกระดาษที่ไม่เคลือบไข2ใบ มาเริ่มการสาธิตกันครับ เริ่มจากเติมน้ำที่ผสมสีแล้วครึ่งแก้ว ลงในแก้วน้ำทั้งสองใบ หยดแอปซ่า 80 1 หยด ลงในแก้วใบที่ 2 แล้วใช้ช้อนคนให้เข้ากัน จากนั้นนำกรวยกระดาษวางลงบนปากแก้วน้ำที่เหลือทั้งสองใบ เทน้ำที่ไม่ได้ผสมแอปซ่า 80 จากแก้วใบที่ 1 ลงในกรวยกระดาษใบที่ 1 เทน้ำที่ผสมแอปซ่า 80 จากแก้วน้ำใบที่ 2 ลงในกรวยกระดาษใบที่ 2 ผลที่ออกมาจะเห็นว่า น้ำที่เทลงในกรวยกระดาษใบที่ 1 จะแทรกซึมผ่านกรวยกระดาษไปได้ช้า ส่วนน้ำที่ผสมกับแอปซ่า 80 จะแทรกซึมผ่านกรวยกระดาษใบที่ 2 ได้เร็วกว่าครับ การสาธิตนี้แสดงให้เห็นว่าสารเสริมประสิทธิภาพแอปซ่า 80 ช่วยแพร่กระจายและแทรกซึมสารเคมีผ่านผนังเซลล์พืชได้อย่างดีเยี่ยมครับ สวัสดีครับ ผมดรซอย วันนี้จะมาแนะนำการสาธิตสารเสริมประสิทธิภาพแอปซ่า 80 ที่จะช่วยตอบโจทย์เกษตรกรให้ใช้ผลิตภัณฑ์ได้อย่างเต็มประสิทธิภาพครับ การสาธิตการช่วยลดแรงตึงผิวของน้ำและสารเคมีให้แผ่กระจายบนใบพืชได้อย่างทั่วถึง อุปกรณ์ที่ใช้ ขวดพร้อมหัวฉีดสเปรย์แอมเวย์2ขวด น้ำเปล่า สารเสริมประสิทธิภาพแอปซ่า 80 ใบบัว 2 ใบ มาเริ่มการสาธิตกันครับทำเครื่องหมายที่ขวดพร้อมหัวฉีดสเปรย์แอมเวย์จากนั้นเติมน้ำเปล่าลงไป 250 ซีซีทั้ง 2 ขวด หยดแอปซ่า 80 ประมาณ 3-5 หยด ลงในขวดที่ทำเครื่องหมายแอปซ่า 80 ผสมน้ำ แล้วปิดขวดเขย่าให้เข้ากัน เสร็จแล้วนำขวดพร้อมหัวฉีดสเปรย์แอมเวย์ทั้ง 2 ขวด ฉีดพ่นใบพืชใบที่ 1 และ 2 ครับ มาดูผลกันครับ เห็นได้ชัดเลยนะครับว่าเมื่อใช้ขวดที่ผสมแอปซ่า 80 ฉีดพ่นลงใบพืชใบที่ 1 น้ำจะแพร่กระจายจนเปียกชุ่มทั่วใบพืช ซึ่งต่างจากใบพืชใบที่ 2 ที่ฉีดด้วยน้ำเปล่าเพียงอย่างเดียว เห็นไหมครับว่าน้ำจับตัวเป็นเม็ดและไม่เปียกบนใบพืชเลยครับ การสาธิตนี้แสดงให้เห็นว่าสารเสริมประสิทธิภาพแอปซ่า 80 ช่วยลดแรงตึงผิวของน้ำและทำให้สารเคมีแผ่กระจายบนใบพืชได้อย่างทั่วถึงครับ